One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she got me. She got me, she got me, she got me, yeah.
เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroko Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นะผมซึ่ง add-on นี้เป็น add-on ที่ผมสร้างขึ้นมาเองไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่า add-on ว่าอะไรนะผมก็ตั้งชื่อไปตาม channel ผมนั่นแหละนะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นะผมโอเค นี่ครับผมนี่ skin เราก็จะเป็นตัวเล็กๆประมาณนี้นะผม สูงไม่ถึง1บล็อกด้วยซ้ำนะผมประมาณ แค่เนี้ย ดูเส้นนะผมดูเส้นโอ้โหย่อนี่ประมาณเท่าไหร่วะ3เส้นพอยืน4เส้นนะผมเกือบเต็มบล็อกผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เป็น <laughs> เดี๋ยวนะยังไม่จบโอเคขอปรับมุมมองก่อนแป๊บนึง ไม่รู้นะว่า ท่านผู้ชมจะชอบ add-on นี้หรือเปล่านะบอกเลยว่ามันดีสำหรับผมนะที่ผมสร้างขึ้นมาเอง อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจสร้างอะไรหรอกผมรีบอ่ะ โอเค add-on นี้ผมก็รีบๆสร้างนะโอเค เดี๋ยว นี่นะผมโอ้โหมาดูที่ฮิวนะผมมาดูที่หัวใจของเรานะผมนี่เป็นไรที่พีคมากกี่หัวใจวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 20 10 20 30 40 50 50ดวง โอ้โห50ดวงไม่ใช่50ใช่ไหมวะ น่าจะ50ดวงนะผมโอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากนะผมโอเคถ้าผมจะเอาให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้นะผมถ้าให้มันเอา2ชีวิตนี้ก็ได้นะผมแต่ อยากให้มันแบบโกงๆสักหน่อยนะผมก็เลยตั้งให้มันเป็นแบบเอาประมาณนี้เลยเนาะครับผม มาดูการที่เราจะดำน้ำผมรู้สึกว่าดำน้ำได้ ไม่จำกัดนะมาดูครับผมดำน้ำไม่จำกัดเลย หนีไปเลยที่พีคมาก นะผมโอเค นะ แล้วก็มาดูที่ลาวาผมลาวากับไฟนะผม โอ้โหไม่เป็นอะไรเลยนะผมไฟไม่ไหม้เราเลยนะผมโอเค ไฟไม่ได้ไหม้เราเลยสักนิดนะผมไฟทำอะไรเราไม่ได้นะผมโอเคมาดูที่กองไฟนะผมไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยดิ ไฟไม่ได้ลุกท่วมตัวของเราเลยแม้แต่น้อยนะผมโอ้โหบอกเลยว่า โอเคแล้วเราก็มาลองดูของที่เปลี่ยนมานะผมของที่มาใหม่ก็จะมีอันนี้ไม่เกี่ยวนะผมเนี่ยก็จะมี2อย่างนี้แหละ ธนูกับลูกธนูนะผมซึ่ง ไม่ใช่มี3อย่างครับผมธนูกับลูกธนูแล้วก็ม้านะผมโอเค นี่นะผมเอาหายวัด โอเคธนูมาแล้วก็ลูกธนูแล้วก็นี่ ก็ม้าโอเคครับผมเนี่ยลูกธนูก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะไม่ใช่ลูกธนูสิธนูโอเค ระเบิด บอกเลยว่าเฟี้ยวมาก นี่ แต่ถ้าเรายิงไปอย่างนี้แหละ ชูแมปมันก็จะไม่มีการตกถึงพื้นนะผมยกเว้นเราจะหันหน้าลงพื้นอย่างนี้นะผมมันถึงจะตกลงพื้น นะผมเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆของมันนะผมแบบไม่ตกลงพื้นเลยนะโอเค แล้วเราก็มาดูอะไรวะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ม้านะผมม้าก็จะเป็นแบบนี้นะผมม้าก็จะตัวเล็กนะครับผม ทำให้มันตัวเล็กนะแต่บางตัวก็อาจจะใหญ่นะผมตัวใหญ่ๆมันยังโตไม่เต็มที่ คือโอ้โหวิ่งโคตรไว เราต้องให้แอปเปิลทองมันก่อนนะผมมันถึงจะกลับมาตัวเล็กนะผมเหมือนมันโตเต็มที่แหละโตเต็มที่ก็จะตัวเล็กกว่าตัวที่ไม่เต็มที่เข้าใจไหมนะผมใครไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะผม เนี่ย เห็นไหมโอเคครับผม แล้วมาลองดู damage นะผม damage การตีแรงตีแค่ครั้งเดียวม้าตาย ตี ตี ตายเลยครับผมถึงกับเดสมอลเล่ โอเคเดี๋ยวเราแป๊บนึง การ damage มันก็ประมาณ50นะผมโอ้โหตายเลยผมครั้งเดียวไม่ต้องใช้ดาบโอเคนี่ครับผมโอ้โหตายเลยโอเคเราลองมาสร้าง golem นะผม golem 1โอเคแล้วก็มาดูตรง golem ตัวที่2ชูแวบนี่ครับผมพอเราตีไป1ครั้งนี่2ครั้งตายครับผม2ครั้งตายนะมาดูอีกตัวหนึ่งครับผมตีกี่ครั้งเอ่ย1แล้วก็2โอ้โห2ครั้งตายบอกเลยว่า damage แรงมาก golem มันมีเลือดเท่าไหร่วะ100ใช่ปะ เราตี damage แค่50 damage เราตีแรง50นะผมถือว่าโหดมากปกติถ้าเราไม่ได้ลง add-on นี้ damage จะมีแค่1นะผมแต่ถ้าลง add-on นี้ damage 50บอกเลยว่า มากกว่ากันตั้งเยอะนะผมโอเค add-on นี้ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะทำให้ตัวเราเล็กแล้วก็มีธนูยิงที่แบบไม่ตกแล้วก็ระเบิดด้วยนะผมเนี่ยโอเคแล้วก็มีมาที่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเล็กลงกว่าเดิม โอ้โหโอ้โหแรงแรงแรงมากๆครับผมเรามายิงใส่พื้น นี่ถึง กูมีเลือด50กูก็ตาย50นะผมคลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้เนาะบอกเลยว่าธนูแรงมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกด Like นะผมและที่สำคัญเลยผม Subscribe เพื่อจะพลาดคลิปอื่นต่อไปนะผมกดรูปกระดิ่งนะผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทันทีโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอไปเพียงเท่านี้ผมเจอกันคลิปหน้านะครับ bye
My lucky strike got me so high and she got me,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  yeah.